读课文อ่านบทเรียน ภาษาจีนพื้นฐาน1บทที่ 12第12课您身体好吗สุขภาพคุณดีไหม生词คำศัพท์好久นานมาก นานแล้วที่好久不见你好吗นานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน คุณสบายดีไหม身体สุขภาพ ร่างกาย你身体好吗สุขภาพคุณดีไหม คุณสบายดีไหม他们พวกเขา他เขาผู้ชาย们พวก他们พวกหล่อน我们พวกเรา พวกฉัน你们พวกเธอ พวกคุณ都ล้วนทั้งหมด他们都学习汉语พวกเขาล้วนเรียนภาษาจีน不都是ไม่ใช่จุดๆทั้งหมด都不是ทั้งหมดไม่ใช่ ล้วนไม่ใช่我们都不是外国人พวกเราทั้งหมดไม่ใช่คนต่างชาติ我们不都是外国人พวกเราไม่ใช่คนต่างชาติทั้งหมด东西สิ่งของ这是谁的东西นี่คือของของใคร铅笔ดินสอ我没有铅笔ฉันไม่มีดินสอ售货员พนักงานขายของเซลล์他是老板不是售货员เขาเป็นเถ้าแก่ไม่ใช่พนักงานขาย เขาเป็นบอสไม่ใช่พนักงานขาย支ด้าม แท่ง ลักษณะนาม支ด้าม แท่ง ลักษณะนาม我要两支笔ฉันต้องการปากกาสองด้าม再อีกครั้ง你再给他打电话吧คุณโทรหาเขาอีกครั้งเถอะ来มา再来เอามาอีก再来三个西瓜เอาแตงโมมาอีก3ลูก本子สมุด信封ซองจดหมาย专名ชื่อเฉพาะเฉียนฟางเป็นชื่อคนนะคะ ชื่อเฉียนฟางไปแซ่ไปก็คือสีขาวตรงนั้นนะคะ เป็นแซ่คนนะชิ่งปายอะไรเงี้ยค่ะ课文บทเรียน您身体好吗老师您好อาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์你好好久不见了สวัสดีครับ นานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน您身体好吗สุขภาพท่านดีไหมครับ很好你爸爸妈妈好吗สบายดีครับ คุณพ่อคุณแม่คุณสบายดีไหม他们都很好พวกเขาล้วนสบายดีครับ第二ข้อ2นะ我买铅笔ฉันซื้อดินสอ你买什么东西คุณซื้ออะไรคะ我买铅笔ฉันซื้อดินสอค่ะ你要几支คุณต้องการกี่ด้ามคะ要两支เอาสองด้ามค่ะ还要什么ยังต้องการอะไรอีกไหมคะ再来三个本子10个信封เอาสมุดมาอีก3เล่มซองจดหมาย10ซอง แบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไปอ่านเองนะ แล้วก็อย่าลืมคัดลำดับขีดตามที่เขากำหนดให้นะคะ ห้ามลักไก่นะทุกคน ขอย้ำนะคะ ย้ำแล้วย้ำอีก ย้ำจนช้ำแล้วค่ะ ลำดับขีด ห้ามลักไก่นะคะ ให้เขียนตามลำดับที่เขากำหนดไว้นะ 笔顺โอเคไหมคะเออดูคลิปสอนฟรี แล้วก็อ่านบทเรียนฟรีได้ที่จิวตา .com เลยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ明天见บ๊ายบาย加油。